มาครับสวัสดีครับวันนี้มีเมนูเด็ดนะครับกับแกล้ม จะทำไก่ใต้น้ำนะครับผม นี่วัตถุดิบเราก็ไก่ มันมีเครื่องหอมตะไคร้พวกอะไรเงี้ยครับ ต้นหอมนี่เราจะใส่มะกอกด้วยนะครับสองลูก ลูกโดดนี่ กะเพรานะครับเครื่องปรุงก็จะมีนี่ต่างๆนี่พริกแกงเผ็ด นี่ ไปเดี๋ยวไปปรุงกันเลย มาขั้นตอนแรก ไก่ไปเลยครับเทลงไปเลย ไก่หนึ่งตัวนะครับ ประมาณเกือบสองโลนะ ตอนนี้เครื่องในมีไข่ด้วยนะครับนี่ ไป จากนั้น รสดีนะครับตามไป อืม เราตามใจชอบเลยครับนี่พริกไทย ใส่เยอะๆได้หอมๆนี่ ผงชูรสนะครับใส่หลายแซ่บหลาย ปลาร้า ขาดไม่ได้ ใส่หมดเลย นี่เป็นปลาร้าดิบแต่ว่า มันก็ผ่านกระบวนการความร้อน น้ำปลาไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเค็ม ซอสหอยนะครับ เพิ่มความนัว ฝาเขียวเพิ่มความหอม ซีอิ๊วขาวหอม ใส่ซีอิ๊วหวานดำหน่อยนะครับเพิ่มสีสันนิดนึง ไปพอ แค่นี้ ตามด้วยมะกอก ใส่ไปมันจะใส่สองลูกนะครับมะกอกนี่มันจะหอมนะครับเพิ่มความหอมความนัวนะครับ ตามด้วย พริกแกงนะครับพริกพระเอก ใส่สักครึ่งหนึ่งพอ อืมก็ ใส่เยอะเผ็ดตัวอ้าว ประมาณนี้ ก็นี่เครื่องหอมเราใส่ไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง คนก่อนนะ นี่ขออนุญาตใช้มือครับล้างมาเรียบร้อย คนเครื่องปรุงให้เข้ากันก่อนนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วเราใส่เครื่องหอมนะครับก็จะมีตะไคร้ใบ มะกรูดข่าพวกนี้ฮะเราจะใส่มะเขือเทศไปด้วย ก็นี่ ต้นหอม หอมแดง พริกไอ นี่ หอมเทียม ไอ ก่อน เต็มหม้อไปเลยนะครับ เน้นเครื่อง มา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาตั้งไฟกัน อ่า ก็ ผ้าปิดเพื่อ ไม่ให้ไอมันออกนะครับความร้อนมันออก แล้วก็น้ำน้ำเราก็จะลอง ข้างบนนะครับอันนี้มีไข่ด้วยแถมมาหน่อย <laughs> ลองข้างบนเนี่ย เราจะเปลี่ยนน้ำตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันเดือดมันร้อนนะครับเปลี่ยนประมาณสามรอบนะครับก็เรียบร้อยแล้วสุกใช้ได้ ไปรอกัน มาครับนี่ น้ำเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน้ำกัน มาดูข้างในด้วยว่ามันเป็นยังไง เอ้ยโอ้ยเหี้ยร้อน อืม อืมโป๊ะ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  โคตรหอมเลยครับนี่ อืมคนหน่อยนะ โอ้หอมมาก หอมสุดๆ น่าจะสุกแล้วนะแต่ว่า ขั้นตอน ต่อไปเนี่ยสองน้ำเนี่ยน้ำสองน้ำเนี่ย เราก็จะทำให้มันเหมือนเปื่อยนะครับให้เนื้อมันเปื่อย อ่า อ่าเรียบร้อย ดู โอ้ยโคตรหอมเลยบอก เสร็จปุ๊บ อ่า แล้วก็น้ำเก่าเททิ้งนะครับแล้วเติมน้ำใหม่ ไป แล้วก็ให้มันเดือดอีกให้มันร้อนอีกรอบหนึ่งนะครับเราจะทำงี้ประมาณสามรอบนะครับแล้วก็กินได้เลยไปรอชมกัน อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไก่ใต้น้ำ มา เรียบร้อยครับ ไก่ใต้น้ำ สูตรเด็ด ของเรานะมาชิมกัน มา ชวด มา นี่ อืม อืม อร่อย อันนี้จะเป็นไก่เอาไก่เหนียวมานะครับ ไก่เหนียวมาทำ เพราะว่าถ้าเป็นไก่ไก่พันธุ์ที่เราเคยกินในตลาดเนี่ย เนื้อมันจะไม่อร่อย มันเละ ไป อืม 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 ทำมัน หนึ่งชั่วโมง อืม อร่อย ไป อืม อืม อร่อย อืม อืม